International Cultural Folklore 2023
ผมเลยไปสารคนใหม่ผู้ใหญ่บ้านนาสมิง
จะสืบสานวัฒนธรรมนำสารต่อ ด้วยแม่พ่อรุ่นแก่เฒ่าเจ้าได้เห็น เป็นบุญตาพาลูกหลานสารต่อเป็น ดังเฉกเช่นวัฒนธรรมนำก้าวไกล เสือล่าขางกระจ่างล้นยนใจซึ้ง เป็นอีกหนึ่งซึ่งศิลปะหาดูยากชไหน ฝากให้ชมมุมความคิดที่ยิ่งใหญ่ อนุรักษ์ไว้คู่อีสานไทยนิจนิรันดร์ อำเภอดอนตาลนำโดยท่านชาคริตชุมจันทร์นายอำเภอดอนตาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเมงโดยท่านบุญนามอิทธปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเมงและชาวดอนตาลทุกคนนำความภาคภูมิใจในการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของการแสดงเสือลากหางของชนเผ่าผู้ไทยนาสะเมงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารที่ประกอบด้วยองค์ของการแสดงทั้ง5องค์ดังนี้องค์ที่1ท่าเซิงอีสานบ้านเฮา องค์ที่2ท่าเสือออกเหล่า องค์ที่3ท่าเต่าลงหนอง องค์ที่4ท่าแรงฉีกขาและองค์ที่5ท่ากาตากปีกเสน่ห์ของการแสดงชุดนี้แน่นอนที่สุดครับ จะไม่ค่อยบ่อยนักที่จะได้ชมการแสดงจากคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่ที่สืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่นจะได้ชมต่อไปณเวลาต่อจากนี้ไปอำเภอดอนตาลร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะเมงขอเชิญทุกท่านร่วมอนุรักษ์ศิลปะการแสดงที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาในชื่อชุดการแสดง มหัศจรรย์วัฒนธรรมการแสดงเสือลากหางนาสะเมง The Miracle of เสือลากหางนาสะเมง
อำเภอดอนตาลนี้ มีดีอยู่หลายอย่าง สิได้ขอกล่าวอ้าง เฮียนหูเล่าสู่ฟัง อุทยานสมเด็จย่า เลนตาเขื่อนริมโขง จำลงลำพญา ผาแต้มบรรพกาล กลองโบราณล้ำค่า งามตาสากมุทมา หาดหินวัดเวินชัย ถิ่นไทยขาดกะเลง
มีไม่บ่อยครั้งนะครับที่จะเห็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณตานะครับมาร่วมแสดงอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมแบบนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ